สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง J GamingTV ด้วยนะครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่ในเกม Free Fire นะครับ ก็ไม่ได้อัดเกม Free Fire นานแล้วนะครับ ก็ l i เรนเจอร์พรุ่งนี้ก็จะแจก ไอ ดี นะครับทำคลิปแจก ไอ ดี นะครับ ก็เป็น ไอ ดี ไม่โหดมากครับ คลิปนี้ที่มาเล่นใน Free Fire นะครับ ก็จะมาสุ่มลักกี้รอยัลนะครับ ก็เป็นตั๋ว diamond นะครับ นี่ครับ ชุดใหม่เพิ่งเข้ามาเลยครับ เท่นะครับชุดนี้ นี่เบ่งพลังครับ หลายๆคนอาจจะหลายๆคนอาจจะไม่เล่นนะครับ คนที่ติดตามในช่อง แต่ไม่รู้ว่าเล่นกันไหม เราก็มีอยู่ มีงบอยู่ สี่สิบเก้า ตัวเดี๋ยวสุ่มไปห้าครั้งก็น่าจะได้ห้าสิบครับ มาดูว่าผมจะได้ไหม แล้วก็สุ่มไปกี่ครั้งครับ รอบที่หนึ่งครับ ไม่ลีลาเลยนะ คือไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็ผ่านไปครับ รอบที่สอง ไม่ได้ รอบที่สามครับ ก็ยังไม่ได้นะครับ ถ้าได้ก็จะรีวิวนะครับ ก็ รอบนี้ก็ยังไม่ได้นะครับ รอบที่สาม อันนี้น่าจะรอบ อันนี้รอบ อันนี้รอบที่สี่นะครับ เออ ห้าสิบตัวไม่คิดจะออกมาเลยเหรอ ก็ไม่ได้อีกเช่นเคยครับ ได้แว่นนะครับ มาครับ โอ้ ชุดออกจะเท่แต่เสียกสุ่มไม่ได้ ดูผมสุ่มไปห้าสิบกว่ารอบครับ มีเหลือแล้วก็จัดให้หมดนะครับ ก็รอบสุดท้ายครับ เดี๋ยวผมไปซื้อเพิ่มนะครับ เออ ไม่อยากใช้เพชรนะครับ ก็แป๊บหนึ่งนะครับ ก็มาแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมเอาโคเคนไปแลกมานะครับ ก็ได้มาสิบอัน ขอเถอะ โอ้โห โทรศัพท์ค้างเลยกดรัวกันนะครับ มา ไอ้ย่า มาแล้วครับ ก็ดวงเรามันดีนะ เออ น่าจะออกนะ ไอสัตว์ <laughs> โอ้ ช่างเถอะครับไม่ได้ คิดว่าดวงตัวเองดีนะ เออ แม่ง จี เอ็ม แม่งโคตรทำร้ายจิตใจอะนะ เมื่อกี้เราได้อะไรมา ผนึกเหรอครับ ก็รอไอชุดเมื่อกี้มันเข้ามาในผนึกเนี่ย ผลึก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 นะ ก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ใครที่มาดูก็เห็นความเกลือนะครับ ทุกๆเกมมีความเกลือนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ